สวัสดีครับผมบอยสุภกิจโพสีดาครับ สวัสดีครับตอนนี้นะเวลา 11 โมงกว่าๆนะครับซึ่งบ่ายโมงวันนี้นะครับบอยมีนัดที่จะไปดูแลผิวหน้านะครับที่ The Icon Clinic Century อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ออกเดินทางกันเลยครับผมนะเดินทางตรงจากอยุธยานะครับเข้าสู่อนุสาวรีย์ชัยนะครับนี่ถึงแล้วห้างเซนจูรี่ครับเราเดินขึ้นไปที่ชั้น4นะครับผมเราจะเห็นนี่เลย The Icon Clinic มาถึงนะครับเราก็ต้องแสดงผลตรวจ ATK นะครับไม่เกิน 24 ชั่วโมง ลงชื่อแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิและที่สำคัญนะครับอย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับพี่เขาแนะนำดูแลดีมาก ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้าไปที่คลินิกได้เลยครับผม โอ้โหเจอพี่พนักงานสาวสวยแล้วนะครับผมไม่รอช้านะครับผมเข้าไปนั่ง consult ได้เลยนะครับพี่เขาก็จะสอบถามนะครับว่ามีโรคประจำตัวหรือเปล่านะครับหรือว่าแพ้ยาอะไรไหมนะครับและปัญหาผิวพรรณหรือผิวหน้าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างครับส่วนตัวบอยเองนะครับเป็นคนทำงานหนักนะครับออกกองแทบจะทุกวันเลยนะครับจึงมีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำผดผื่นนะครับจากการแต่งหน้านะฮะมีริ้วรอยและหน้าโทรมครับโอ้โหเรียกได้ว่าปัญหาเยอะอยู่เหมือนกันนะบอย วันนี้บอยเลยจัดไป2โปรแกรมแบบเบาๆนะครับแถมได้ทริคการดูแลผิวหน้าจากพี่เข้ามาด้วยแหละน่ารักมาก โปรแกรมแรกที่บอยได้ทำในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Laser Dual Yellow นะครับก่อนอื่นเลยนะครับพี่เขาก็ clean ผิวหน้าให้เรานะครับทั้งนวดทั้ง clean เรียกได้ว่าแทบหลับเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับพี่เขาใส่ไอ้เต้าแว่นตาให้เรานะครับเพราะตัวนี้คือแสงเลเซอร์นะครับ และต่อจากนั้นนะครับก็ปลาตัวเจลนี่ลงไปที่หน้าผมเลยเย็นฉ่ำมาก หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำ Dual Yellow ได้เลยนะครับส่วนตัว Dual Yellow นี้นะครับช่วยเรื่องอะไรนั้นจะบอกเลยว่าช่วยเรื่องของปัญหาผิวโดยเฉพาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผดผื่นนะครับผิวหมองคล้ำนะครับหน้าโทรมนะฮะตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับใครผิวไม่กระจ่างสว่างใสนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ก็ช่วยได้เช่นกันครับและที่สำคัญไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับไม่เจ็บเลย เสร็จแล้วโปรแกรมที่1นะครับเราไปต่อที่โปรแกรมที่2นะครับนั่นก็คือมาเด้คอลลาเจนนั่นเองซึ่งก่อนทำนะครับคุณหมอก็จะตรวจดูใบหน้าของเราอีกครั้งนะครับและก่อนที่จะฉีดมาเด้เข้าไปนะครับพี่ผู้ช่วยก็จะประคบน้ำแข็งนะครับเพื่อลดการเจ็บปวดของเราลงไปเล็กน้อยนะฮะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เจ็บอะไรเลยนะครับมาเด้คอลลาเจนนะครับจะช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างสว่างใสตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลยนะครับนอกจากนั้นตัวมาเด้ยังช่วยขจัดสารพิษบนผิวหน้าของเรานะที่เป็นสาเหตุของผดผื่นและอาการอักเสบต่างๆนะครับบอกเลยว่าใสกิ๊กตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย เสร็จแล้วครับบอกเลยว่าหล่อเท่แบบเลท่อมากๆเลยนะครับ เป๊ะปังแบบปุริเย่นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับ ทั้ง Facebook และ INSTAGRAM ของ The Icon Clinic นะครับผมวันนี้หมดเวลาไปแล้วขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันที่ The Icon Clinic สวัสดีครับ